นิดนึง ค่อยๆค่อยๆ เห็นไหมเห็นไหม หอมน้องไงหอมน้องหน่อย
คือ สายสวนปัสสาวะอะค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ถอดสาย ได้เดินแล้ว ฉันจะวิ่งสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะ มันก็จะมีแบบ มันก็มีอาการฮอร์โมนขึ้นลงพารานอยอะไรของเราบ้าง ต้องบอกนิดนึงว่าคนข้างกายสำคัญมาก อันนี้ให้เป็นความรู้เลยใช่ไหมคุณสามี สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มาคลิปต่อจากที่เราคลอดวายุไปนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่2ละ ก็หลังจากคลอดเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้คลอดเสร็จปุ๊บเขาก็เข็นมาไว้ในห้องนี้
เราก็จะมีน้ำเกลืออยู่นะ แต่ว่าเมื่อคืนชมพู่ถอดน้ำเกลือไปละ หน้าก็จะอิ่มนิดนึงได้น้ำเกลือไป2ถุงด้วยกันค่ะ
เมื่อคืนนี้ ก็ไม่มีอะไรเขาก็จะเข็น Tara มาทุกๆ3ชั่วโมง ไม่ใช่สิ เข็นวายุมาทุกๆ3ชั่วโมง มากินนมนะคะ ซึ่งคนละเรื่องกับ Tara เลย วายุไม่ร้องเลย Tara นี่ร้อง คือลืมตามาเป็นผู้นำเพื่อนร้องไห้อะไรเงี้ย จะกินนมก็ร้อง แต่วายุ มองแป๊บๆ แล้วก็กินนมง่ายมากเลยค่ะ สบายๆ
ถ้าอัปเดตเมื่อวานนี้วันแรกที่ถ่ายเอาไว้ก็คือคุณตาคุณยาย Tara ก็มาเยี่ยมน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ
นิดนึง ค่อยๆค่อยๆเห็นไหมเห็นไหม จับมือน้องหน่อยจับมือน้องหน่อย ค่อยๆค่อยๆอุ้ยตีแรงเดียว
ไงลูก
ตีน้องแรงเลย นะ
ยิ้ม
ชอบแล้วชอบแล้ว เนี่ยน้องหนูเห็นไหมเนี่ย
ตอบไม่ได้
เนี่ย หอมน้องหน่อยโอเค
ดีใจไหม
มีน้องแล้วเราเป็นพี่ชายกันแล้วนะ
น้องหนูนะ น้อง Tara เดี๋ยวน้องก็โตเป็นเหมือนหนูเนี่ยลูก
ชอบ มีเพื่อนเล่นเลย
ยังเด็กอยู่
ตบหัวแล้วมัน
น้องป่ะโอเค ครบแล้ว
หอมแม่ก่อน
จุ๊บแม่ก่อนเร็ว
ทำไมนอนยาวเลยลูก
ปิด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 ไม่เปิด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 
ระวังกระแทกกันนะ
หน่อยยายลูกอายุจับน้องไงหอมน้องหน่อย
มาแล้วค่ะน้องไปแล้วนะ
ไปส่งน้องกันไป
ไปส่งน้องกันไปเนี่ยมาน้องไปแล้วนะ
ที่กินฝั่งนี้เสร็จ
นะ
อยากจะกินอีกก็เลยเอากลับมากินฝั่งนี้อีกรอบ
น้อง
น้อง สวัสดีครับยัง Tara สวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะ อ๋อน้องไปแล้ว
เอา เอาน้องไปก่อนน้องไปนอน
น้องไปนอนลูกน้องไปนอนนะน้องไปนอนนะ
เดี๋ยวมาใหม่ ไปไหม
ไปนอนก่อน
Tara bye bye น้องด้วย bye bye น้องก่อนน้องไปนอนละ
ไปนอนแล้วนะ
บ๊ายบายไปแล้ว
bye bye
ตื่น
ไปแล้ว
ไปค่ะ ไปส่งน้องไป
เดี๋ยวดูน้องดูว่าไงนะ
นะตื่นตาแป๋วเลย ไปไหมไป ไปไหมส่งน้องไหมส่งน้องขึ้นมาสักนิด น้องมาใหม่นะคะ
ก็มาเล่นในโรงพยาบาลเราก็จะจำกัดคนเยี่ยมนิดนึงคือครั้งนี้จะไม่มีใครได้มาเยี่ยมเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยที่ส่งมาค่ะวันนี้วันที่2แล้วนะคะนอกจากเมื่อคืนถอดสายน้ำเกลือใช่ไหมก็กินข้าวไม่ได้เมื่อวานได้กินแค่ซุป เท่านั้นแต่ว่าวันนี้ค่ะเราได้กินข้าวเรามีข้าวต้มเรามีปลาเต้าหู้เรามีผลไม้เราได้กินอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแล้วแล้วก็เรายัง มีสายติดอยู่นะคะนี่คือ สายสวนปัสสาวะค่ะ
คือเราก็ยังลุกจากเตียงไม่ได้เมื่อวานชมพู่อยู่บนเตียงวันนี้ก็อยู่บนเตียง
เดี๋ยววันนี้เราจะได้ถอดสายแล้วเราก็จะได้เดินแล้ว
Okay.
เดินเสร็จคุณแม่ก็อยากอาบน้ำเลยตอนนี้อยากอาบน้ำอยากได้ขยับร่างกายเหมือนกันค่ะก็เดี๋ยวจะอัปเดตการอยู่โรงพยาบาลนี่แหละเลี้ยงวายุให้ได้ดูกันนะคะ ข้าวกินยาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราวัดความดันวัดไข้ เช็ดตัวแล้วเดี๋ยวเราจะได้ถอดสายสวนปัสสาวะแล้ว จะเป็นวินาทีที่ วิบวิบแวบแวบ <laughs> แล้วเราก็จะโล่งตัวแล้วเราก็จะเดินได้แล้วค่ะจะได้ขยับแผลจะได้ไม่เป็นพังผืดนะคะเอาล่ะเรา ถอดสายเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ สามารถ ลุกออกจากเตียงได้แล้วแต่ว่า ต้องค่อยๆนะคะคุณหมอบอกว่าค่อยๆเดินค่ะคราวที่แล้วชมพู่จำได้ว่าตอนนั้นยังไม่มีโควิดเนาะเราก็รับแขกเยอะเดินกระหน่ำเลยโอ้โหแผลระบมคราวนี้ก็จะต้องค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งอาบน้ำครั้งที่แล้วก็จำได้พอถอดสายปุ๊บอาบน้ำเลยหนาวสั่นเลยเขาบอกว่าฮอร์โมนยังปรับไม่คงที่
นี่ก็ลุกได้แล้วก็โอเคแล้วค่ะทานอาหารได้แล้วลุกได้แล้วแล้วก็ต้องค่อยๆกันไปวันนี้เดี๋ยวจะมีไป ฝึกอาบน้ำลูกอีกหนึ่งรอบเขาเรียกว่าไปทวนความทรงจำ
ชมพู่ก็ไปถ่ายไปให้เป็นเพื่อนเฉยๆเพราะว่าคนอาบจริงๆอยู่นู่นจำได้อยู่ป่ะคะ วันนี้ไปอาบน้ำลูกก็ไปทวนความจำนิดหนึ่งเพราะกลับบ้านยังไงคนอาบก็คือคนโน้นเพราะคนนี้ซุ่มซ่าม เดี๋ยวทำลูกหัวปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรเพราะเดี๋ยวอาจจะต้องเช็คเรื่องการได้ยินวันนี้ของวายุนะคะแล้วก็วายุมีขลิบด้วยเหมือน Tara แต่ไม่รู้วันนี้หรือพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวเราอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะ ได้เดินแล้ว ฉันจะวิ่ง คุณพ่อมาทวนความจำนะคะ
ของ Tara ไม่ร้องเลยครับ
ทำไมไม่ร้องเลยอ่ะ
ไม่อาบน้ำเลย
อืม
ครับครับโอ้
อ๋อ
ย ครับต่อว่าใช่ เสียงดีเสียงดี
เพิ่งได้ยินเสียงเนี่ยลูก ดูเขาสอนไปเรียบร้อยแล้ววันนี้มาฝึกอาบน้ำเองนะคะ
ก็เอ็นหนูหัวทิ่มไปเหรอลูก อ๋อ ต้องไม่ดิ่นลงไป
เช็ดตานะคะสระผมอาบน้ำเรียบร้อยห่อตัวไว้
อุ้ยอื้ออีก
<laughs> ให้พ่อแต่งตัวก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ย
พี่ Tara ก็มาเลยลูก
ทวนหนวกทวนความจำพ่อเขาเนี่ยลูกพ่อก็ยังเงอะเงอะงะงะอยู่เห็นเปล่า เย่เย่เย่วันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะคะรู้แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นชกนะคะก่อนคลอดอยู่ที่66เมื่อกี้ชั่งอยู่ที่61พยาบาลบอกลงเร็วมากเลยคุณชมพู่ลง5กิโลแล้วก็วันนี้อาบน้ำเนี่ยได้อาบน้ำสระผมนะคะสบายตัวสบายตัวนะคะก็จะโล่งมากเลยแล้วก็จะมาแนะนำแล้วให้ความรู้หน่อยสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะมันก็จะมีแบบ มันก็มีอาการฮอร์โมนขึ้นลงพารานอยอะไรของเราบ้างเพราะว่าชมพู่เจ็บแผลละแต่ว่าต้องเดินเพราะว่ากลัวเป็นพังผืดใช่ไหมแล้วก็นมเราก็ให้ลูกเข้าเต้าตลอดก็จะมีเรื่องของหัวนมเริ่มแตกเริ่มบวมเริ่มเจ็บละมันก็จะมีอาการเจ็บเมื่อคืนก็จะมีพารานอยอาการเขาเรียกคุณแม่หลังคลอดเหมือนจะคล้ายๆซึมเศร้าแต่มันก็ไม่ซึมเศร้านะมันก็จะแบบร้องไห้ง่ายเมื่อคืนอยู่ดีก็ไปนั่งร้องไห้แล้วก็นั่งโพสแบบว่า ต้องสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกนิดนึงว่าคนข้างกายสำคัญมากนี่ให้เป็นความรู้เลยใช่ไหมคุณสามี
ใช่ครับก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่นะคอยแบบถามว่าเป็นไงแบบเนี้ยอยากแบบต้องการอะไรก็คอยดูแลอยู่ใกล้ๆให้กำลังใจครับผม
ต้องคอยสังเกตนะ
โอเค
ใช่ต้องคอยสังเกตซึ่งกันและกันนะเพราะบางทีเราไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่มันเป็นเองอะแล้วเราเขาถามเป็นอะไรมันก็ไม่อาจไม่รู้จะอธิบายว่ามันเป็นอะไรมันเป็นของมันแต่แป๊บนึงมันก็หายแล้วเราก็ดีขึ้นเองอะคุณสามีต้องสังเกตแต่จริงๆแล้ววิธีง่ายที่สุดของชมพู่เลยนะถ้าแบบหายเลยอะไม่เป็นอะไรเลยจะแบบยิ้มได้ทั้งวันเลย
อืม ทำอะไรครับ
โอนเงินสดเข้าบัญชีมาเหมือนเคย
แต่บางทีเราก็ปล่อยวางมันก็ได้นะแบบเราก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นให้เขาอยู่ในโลกของเขาดีกว่า
อ๋อไม่ต้องสังเกตละ <laughs> อ๋อถ้าให้โอนเงินไม่สังเกตเลย
อยากรู้ว่าถ้าแบบถ้าไม่เดินเนี่ยจะเป็นพังผืดเหรอ
เขาบอกว่าถ้าไม่เดินเนี่ยแผลจะเป็นพังผืด
แล้วถ้าเป็นพังพรจะเป็นไง
เป็นพังพรแล้วไปกัดกับอีกัวน่าอะไรนะ <laughs> บ้าบอ
ลอง วันเป็นไง
<laughs> เขาบอกให้เดินเยอะๆจะได้หายไวๆก็ฝืนหน่อยก็เจ็บแหละแต่ฝืนหน่อยนะคะเราก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลกันต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เรื่อยๆก็แล้วกันมาดูว่าวายุจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
วันนี้วายุน่าจะเจ็บตัว
อ๋อวันนี้วายุต้องโดนขลิบขลิบคืออะไรหลายคน
ก็คือตอนเนี้ยแบบคุณหมอก็แนะนำว่าแบบเวลาเด็กอ่ะมันจะมีความหมักหมมผู้ชายจะเป็นความมีความหมักหมมใช่ไหมฮะก็ถ้าขลิบอ่ะก็จะแบบ
ตรงไหนบางผมตรงหูเหรอ
โอ้โหใช่
ติ่งหูแล้วขลิบติ่งหูออกเนี่ย
ก็คือนิ้วก้อยเนี้ยก็คือต้องขลิบเอาหนังออก เพื่อแบบให้มันแบบ มีความ
สมมติเป็นปิกาจูเนี่ยผู้ชายก็จะรู้นะคือถ้าความสะอาดยากอะแต่ถ้าทำตั้งแต่เด็กๆอะเขาบอกว่ามันก็จะ
สะอาดแล้วก็แบบไม่มีเชื้อโรคแล้วก็พวกไวรัสอะไรจะไม่มีนี่คือคำแนะนำของคุณหมอนะคือแบบคุณพ่อคุณแม่สมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็จะพยายามแบบถ้าเกิดมาก็จะให้ลูกขลิบส่วนใหญ่
ใช่ นะคะก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็ลองสอบถามแต่ละโรงพยาบาลได้เราก็เลือกให้น้องขลิบวันนี้นะคะก็แต่ว่าเขาบอกว่าเด็กเจ็บแป๊บเดียวแล้วแผลก็จะหายเหมือน
ใช่
Tara นะคนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ลูกค่ะ ลุยกันต่อแล้วทำไมเรารู้เราต้องขลิบด้วย <laughs> จะพาวายุกลับบ้านแล้วเด็กชายณวราวัฒน์ น้องวายุเตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ กลับแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Tara นี่อันนี้ใครนอนอยู่เนี่ย น้องฮะ ชื่อเด็กชายวายุครับ ผมเยอะเลยค่ะ นี่หูนะคะ